มีงานที่ไม่ชอบนะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไรนะครับ ก็ต้องพึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับ เทคนิคจัดการงานที่ไม่ชอบนะครับ ฉบับคนไร้วินัยที่อยากแก้นิสัยและพัฒนาให้สุดนะครับ เป็นหนังสือแปลของต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวผมจะป้ายยาเพื่อนๆให้ดูตรงสารบัญแล้วกันนะครับ ว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนะครับ 1 2 3 4 1 ก่อนนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่นะครับ ความขี้เกียจแต่ละประเภท 5 อุปสรรคนะครับของการควบคุมตนเองนะครับทำความเข้าใจเรื่องนะครับ การหลีกเลี่ยงประสบการณ์ด้านลบนะครับหัวข้อที่2นะครับ บทที่2 ทัศนคติของคนมีวินัยนะครับ วิธียอมรับนะครับ เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกลำบาก พัฒนาความยืดหยุ่นทางจิตวิทยาด้วยวิธีนะครับ การบำบัดผ่านการยอมรับและความยึดมั่น แล้วก็การควบคุมอารมณ์ด้วยกฎ 90 วินาทีนะครับ แล้วก็บทที่ 3 นิสัยของคนมีวินัยนะครับเวลาหมดแล้ว เดี๋ยวเอาหัวข้อที่ 4 ไป วินัยในตนเองทั้งในวันนี้และตลอดไปนะครับ แล้วก็มีเรื่องของบทสรุปนะครับ ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ เป็นคอลัมน์เดียวอ่านง่ายๆเลย รันยาวๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะจัดการงานที่ไม่ชอบนะครับ เล่มนี้ในตะกร้าครับ